บาทจ้า
ไปอะไรดีคะ
มีมะพร้าวแล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ แล้วก็เป็น น้ำตาลนะคะงา ด้วยนะคะแล้วก็น้ำตาล สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดจอมพลปนะคะอำเภอพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เรามาแนะนำร้านขนมถังแตกนะคะ อ่ามี เอฟ ซี นะคะ แนะนำร้านเด็ดให้นะคะ ให้มาอ่าพาท่าน มาชมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะคะ เป็นร้านขนมถังทองอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ชิ้นละสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ตลาดที่นี่จะมีทุกวันพุธนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ตรงนู้นนะคะ จะเป็นหอนาฬิกานะคะ นะคะ ก็คือร้านขนมถังทองนะคะ จะอยู่ข้างหน้านะคะท่านผู้ชม กำลังขายเลยนะคะ อันนี้เป็นไส้ทางร้านนะคะท่านผู้ชม เป็นไส้เค็มนะคะ ฝอยทองนะคะ แล้วก็ฝอยทองใบเตยนะคะ ราคาสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ชิ้นละสิบนะคะ นี่ค่ะ ไส้ที่ร้านนะคะ ก็จะมีมะพร้าวข้าวโพดลูกเกดนะคะ ไส้เค็ม ฝอยใบเตยนะคะ ฝอยทองนะคะ นี่เป็นลูกเกดค่ะ แล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ มะพร้าวนะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เปิดร้านกี่โมงนะพี่
สี่โมงอะค่ะโดยประมาณ
สี่โมงเย็นเนาะ สี่โมงเย็น ถึงประมาณไม่เกินสองทุ่มนะพี่
ค่ะใช่
ไม่เกินสองทุ่มค่ะท่านผู้ชม สิบบาทจ้า ถังแตกนี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่
อันเดียวกันนะคะแต่เราแปลงแปลงไส้
อันเดียวกัน อ๋อ จ้ะจ้ะ
เดิมทีมันจะมีแค่มะพร้าวน้ำตาล
อ๋อ โอเคค่ะ
เราก็เพิ่มไส้มา
จ้ะ
ประยุกต์ไส้เพิ่มขึ้นมาอีก
จ้ะ
เอาอันนี้อันนึง อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นแบบไส้ดั้งเดิม
จ้ะ อันนี้คือเป็นดั้งเดิมนะคะท่านผู้ชม
ก็เอา เอามะพร้าวใส่
พี่ขายอยู่ตรงนี้สองวันเลยนะคะพี่
ใช่ค่ะ
วันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ หาไม่ยากค่ะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนี้ที่ไหนนะคะพี่
ตลาดหน้าวัดพระพุทธบาทตลาดแดงอะค่ะ
ตลาดแดงนะคะ วันอะไรพี่
วันจันทร์
วันจันทร์นะคะ
แล้วก็วันพฤหัสเช้าก็จะไปซอยสิบสอง
อืม ช่วงเช้ามีซอยสิบสองค่ะท่านผู้ชมจังหวัดลพบุรีนะคะ โอ้ใช้ไส้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดกับมะพร้าว
นี่ค่ะข้าวโพดมะพร้าวนะคะ สิบบาทค่ะพี่สั่งได้เลยนะจ๊ะ คอตกหมอน
เออ หมอนมาเตี้ยนะ
สิบบาทเลยจ้า
ไปอะไรดีคะ พูดสองอันเลย พูดสองอันเลย
ขายดีๆเลยนี่ไส้อะไรนะคะพี่
ฝอยทองกับมะพร้าวค่ะ
ฝอยทองมะพร้าวเนาะอืมโอเคค่ะ อันนี้พี่กี่ปีแล้วนะคะพี่ที่ขายมา
สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเอ็ดปีแล้ว อ๋อ สิบเอ็ดปีแล้วค่ะท่านผู้ชม
ไปอะไรดีจ๊ะ
แป้งฟูมากค่ะท่านผู้ชม แป้งฟูมากนะคะ ข้าวโพดมะพร้าวค่ะท่านผู้ชมขายดีอ่ะ
สี่สิบบาทค่ะ มีค่ะ สิบบาททุกชิ้นนะจ๊ะ
สิบบาททุกชิ้นใช่ไหมคะพี่
เอามะพร้าว
นี่ค่ะฝอยทองค่ะท่านผู้ชม ไข่หน้าคือแบบทะลักเลยนะคะ
ไส้เค็มอันหนึ่ง
โอ้นี่เลยจ้า
ขายยังไงครับ
อันละสิบบาทจ้า
เห็นปะดูดิน้องขายอะไรยี่สิบ
เป็นมะพร้าว มะพร้าวล้วนกับน้ำตาลนะพี่
จ้าอันนี้จะเป็นแบบดั้งเดิมน้ำตาลดั้งเดิมนะคะ
สิบบาทค่ะพี่สั่งได้เลยนะจ๊ะ
สิบบาททุกชิ้นเลยนะคะ ไหน เหรอ ไม่เข้าใจอ่ะ
แป้งวันหนึ่งนี่ขายดีๆนี่กี่โลอะพี่
สี่ถึงห้าโลอะค่ะ
สี่ถึงห้าโลนะคะ ต้นไปไหนฝั่ง ซื้อเบียร์แน่เลย สั่งได้จ้า
ใส่แป้ง สิบบาททุกชิ้นเลยค่ะ
อันนี้เป็นไส้เค็มนะคะท่านผู้ชม ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้เราได้มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นนี่ค่ะ เราให้ดูไส้ก่อนนะคะ เป็นมะพร้าวแล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมี น้ำตาลนะคะ งานะคะโรยมาด้วยนะคะ แล้วก็อีกไส้หนึ่งนะคะ นี่จ้า ฉ่ำๆนะจ๊ะแม่ไส้นี้นะคะ ยืนหนึ่งนะคะฝอยทองนะคะ เราจะลองฝอยทองกันก่อนจ้ะ อันนี้จะมีครีมให้ด้วยนะท่านผู้ชม สิบบาทไปจ้ะ หืม ไส้เต็มๆค่ะท่านผู้ชมแล้วแป้งคือแป้งบางมากนะคะแป้งบางแล้วก็แป้งฟูนะคะ แล้วก็ ไส้นี้ค่ะท่านผู้ชม ไส้นี้นี่ ชอบทานมากนะคะเป็น เวลาเคี้ยวเข้าไปจะมี เขาเรียกว่าอะไรในการเคี้ยวคือสองอย่าง คือได้ทานไส้เต็มๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ สองอันแบบนี้เลย ราคาสิบบาทนี้คุ้มมากนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากจะมาทานนะคะหรือว่ามาอุดหนุนของพี่นะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะที่ ตลาดนัดจอมพลปค่ะท่านผู้ชม ทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะตรงนี้นะคะ
แอดกินมุมมามาก
<laughs> ก็มันอร่อยอ่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านขนมถังทองนะคะของพี่เจี๊ยบนะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะที่ตลาดนัด จอมพลปนะคะอำเภอพุทธบาทนะคะจังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะร้านเป็นแบบนี้นะคะอยู่ข้างหน้าเลยนะคะเปิดร้านตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะถึงสองทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ